สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรเปิดนี้ดีกว่ายังไม่ได้ยิน <laughs> ป้าพรมาอยู่ที่เอ่อเชียงคานเชียงคานเรากำลังจะไปขึ้นไปภูเรือ
ยัง ใช่ ใช่เชียงคานเลยตรงเนี้ย
น่าจะใช่ใช่ขึ้นขึ้นไปภูเรือ เราจะขึ้นไปภูเรือโดยที่รถสองแถวจอดตรงนู้นที่เป็นแถวแถวอะค่ะ ก็คือเรามาจากจากเอ่อ
เราจอดที่ปั๊มนะ จอดที่ปั๊มปตปตปตท
ใช่มันเป็นปั๊มปตทของเชียงคานมั้งน่าจะใช่นะ
อ่า มันเป็น
อ่า
เป็น เป็นจุดที่รถ รถที่จะขึ้นภูเรือจะต้องมารอที่นี่
จะต้องมารอที่นี่ก็คือต้องนั่งรถสองแถวขึ้นไปบนภูเรือนะคุณผู้ชม
อ่า
ตอนนี้มันจะเป็นเวลาอีกสิบนาทีตีห้าค่ะ ก็ตรงนี้เริ่มเย็นแล้วคุณผู้ชม เมื่อกี้ลืมดูว่ามันกี่องศานะ แต่ข้างบนน่ะน่าจะเย็นกว่านี้นะคะคุณผู้ชม
เฮ้ย เดี๋ยวผู้ ผู้คนเยอะแยะนี่ ทีม มันทีมเราหรือทีมใครมาจากไหน
ทีมเราทีมเราเราจะมีทัวร์ไปสองมาสองคันประมาณแปดสิบคน
ไหนไหนสองคันไหนใช่คันสอง สองคันนู้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อสองคันนู้น
สองคันแดงๆนู้น
อ่า สองคันนู้นนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย กี่คนเนี่ย
ประมาณแปดสิบคนนะคะคุณผู้ชม
อ๋อ
คันละสี่สิบคนสองคันแปดสิบคน
แล้ว โอ้โห รถสองแถวต้องใช้กี่คันเนี่ยเยอะเลยสิ
ประมาณเอ่อแปดเก้าคันมั้ง
อ๋อ แล้ว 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 แล้วเราอยู่คันที่เท่าไหร่นะเนี่ย
เราอยู่คันที่หกเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปขึ้น
คันที่หกไปดูซิคันที่หกอยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราไปขึ้นกันยังไม่รู้เลย
อ่า
คันหกเหรอคะค่ะคันอะไรคันหก
คันที่หก
คันหกคันหก
ไปหาคันที่หกก่อน โอเค ไว้พบกันอีกทีบนภูเรือเลยแล้วกันเนาะ
โอเค ยอดภูเรือคุณผู้ชมคะขึ้นไปที่ยอดภูเรือทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูเรือแล้วก็ขึ้นไปอีกประมาณแปดกิโลเสียค่าเข้านะคะคนละสี่สิบบาทผู้สูงอายุเข้าฟรีหกสิบขึ้นไปเข้าฟรีค่ะ
เส้นเส้นทางก็ประมาณนี้นะ
เฮ้ อ่ามันจะสูงกว่านี้เปล่าไม่แน่ใจนะก็ขึ้นเนินมีเนินบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เยอะเดี๋ยวเจอกันบนยอดภูเรือนะถ้าคุณผู้ชมแก้ข่าวเมื่อกี้นี้อยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะคะไม่ใช่เชียงคานนะคะเป็นภูเรือค่ะภูเรือ
ปั๊มน้ำมันภูเรือนะ
ใช่ปั๊มน้ำมันปตทภูเรือ
โอเค เดี๋ยวพบกันบนยอดภูเรือเลยแล้วกัน
คุณผู้ชมคะจากตรงที่เอ่อ
จุดเก็บ
จุดเก็บด่านค่าผ่านทางสี่สิบบาทนั้นนะคะมาถึงตรงนี้หกกิโลถึงลานจอดรถของภูเรือเนี่ยนะคะ
เก็บค่าผ่าน อ่า บนยอดภูเรือเลยนะ
แต่ว่าเราต้องเดินนะ
ยังไม่ถึงยอดสุดนะ ยังไม่ถึงยอดสุด
ใช่ เราต้องเดินแต่ระยะทางนี้ไม่แน่ใจป้ายมันอยู่ตรงนู้นอยู่
อ่า จุดชมวิวเราต้องขึ้นไปอีก แต่ตรงนี้คือบริเวณลานจอดรถ
ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งนะครับ
ก็
เนี่ยบรรยากาศเป็นอย่างนี้นะฮะ
มีร้านร้านขายข้าวร้านขายของกินอะไรเงี้ย
อ่า อ่า มีโอวัลตินกาแฟร้อน
เลย ทางขึ้นมาก็ขึ้นขึ้นเหมือนกันนะต้องใช้เกียร์ต่ำตลอดเลย
อ่าขึ้นขึ้นแล้วโค้ง
แต่ไม่ มาทางนี้เลยรถมา ขึ้นแล้วโค้งๆบ้างนิดหน่อย แต่ว่าทางก็ไม่ได้โหดมากหรอก แต่ว่าไม่ไม่ราบอ่ะขึ้นจริง
ถ้าใครใครขึ้นทับเบิกได้ก็ขึ้นภูเรือได้สบายนะ
น่าจะได้ โอเค แต่เราไม่ขึ้น <laughs> แต่เราไม่ขับขึ้น <chuckles>
ถ้าเราไม่ ส่วนใหญ่เขาจะใช้สองแถวนะ ถ้าเป็นคน
ใช่ส่วนใหญ่ใช้สองแถว แต่ก็มีมีรถส่วนตัวที่มาจอดที่ลานจอดรถมี
เอ่อ มีนะ มีรถส่วนตัวก็มาได้นะครับ
มี มีใช่ไป
เออ
เราระวัง ไป อ๋อ ยังไม่ได้ข้าวพอก่อน
อา
ขอบคุณค่ะ แจกข้าว ไป
นะ จะขึ้น ขึ้นไปจุดชมวิวต้องรอให้ ให้สว่างกว่านี้อีกหน่อยนะครับ
ให้ ใช่ประมาณน่าจะประมาณหกโมง
เออ ประมาณ หกโมง อันนี้ก็ดูบรรยากาศร้าน ร้านค้าบนยอดภูเรือนะครับ พื้น พื้นที่เป็นพื้นที่ขั้นบันไดนะครับ ทำเป็นขั้นบันได อันนี้คือบรรยากาศร้านค้าที่ยอดภูเรือ เวลาตีห้าครึ่งโดยประมาณนะฮะ ก็จะมีเปิดไฟกันสว่างไสวนะฮะ มีโอวัลติน มีกาแฟ มีเครื่องดื่มอุ่นๆ แก้หนาวนะครับ พื้นที่เป็นขั้นบันไดลงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะฮะเนี่ยพื้นที่เป็นขั้นบันไดก็จะมีรถนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ
จะขึ้นรถสองแถว
อันนี้เราต่อคิว
ขึ้นรถสองแถวไป
อ่า
ยอดภูเรือ
ไปบนยอดภูเรือ จาก จากจุดที่จอดรถใช่ไหม
ประมาณเก้าร้อยเมตร
เก้าร้อยเมตร
องศาเย็นๆ ไม่กับไม่ถึงกับหนาว ตอนนี้เราอยู่ที่บนยอดเออบนยอดภูเรือ
สบายๆนะ
แต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ก็แค่เห็นท้องฟ้าที่มันเป็นสีแดงๆ นิดๆ หน่อยๆ นะ รอรออีกแป๊บหนึ่งนะ แล้วจะค่อยยนต์ความสวย
แต่ว่า ถ้า ถ้ามาถึงเช้ากว่านี้ก็จะไม่ทันนะ
ใช่ แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้เนี่ยจากลานจอดรถ
มันก็ต้อง
ถ้าเกิดว่าเราไม่ขึ้นนะ เราเดินมาเนี่ยประมาณ เก้าร้อย เมตร ใช้เวลาเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ย ค่าโดยสารคนละสิบบาท ก็ไวดี ไม่เหนื่อยด้วย เดี๋ยวเรารอ รอพระอาทิตย์ขึ้นนะ ตอนนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้เป็นวันอาทิตย์
บน บนยอดภูเรือเนี่ย ปกตินะ มันเคยมีแม่คะนิ้งเลยนะ อุณหภูมิมัน
<chuckles> วันนี้วันนี้เรามา เรามาถือว่าโชคดีหรือโชคไม่ดีที่ไม่ได้เจออุณหภูมิเลขตัวเดียวอะ
เออมันก็มีทั้งสองอย่าง ถ้าเราเราเป็นคนหนาวจัดไม่ได้
<chuckles>
มันก็ถือว่าโชคดีไม่หนาวมาก
เออ
แต่ถ้าใครอยากสัมผัสอากาศหนาวนะ
อืม
ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่า อืม ไม่ตรงใจ ไม่โดนใจใช่ไหมฮะ
ใช่ มันเป็นบางวันไง
เป็นบางช่วง เป็นบางช่วง ถ้าช่วงที่มันเย็นเนี่ย มันเย็นจุด จุดสุดๆน่ะ ภูเรือนะถึงขั้นแม่คะนิ้งเกิดเลยแหละ แต่สององศาเนี่ยถึงแน่ๆนะครับ อย่างที่เรามารอบที่แล้วก็แปดองศานะ อ่ะ ดูบรรยากาศยอดภูเรือตอนอาทิตย์ยังไม่ขึ้น จุดจุดจุดดวงไฟเล็กๆข้างล่างนั่นคือถนนทางขึ้นนะ จากอำเภอภูเรือขึ้นมาเนี่ย
คือหินพื้นล่าง
เป็นไฟถนนนะ
คนที่เดินก็ต้องระวังนะมันเทอะ อุทยานแห่งชาติภูเรือมาถึงแล้ว เห็นเปล่าไม่รู้มันมืด ตอนนี้เราพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนนี้คือสภาพตอนที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น นะคะ ทุกคนก็ มายืนรอนะคะ เก็บภาพสวยๆ ของแสงแรก ของวันนี้
ตรงตรงนี้คือบริเวณจุดสูงสุดของยอดภูเรือนะครับ เวลาหกนาฬิกา นะ ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะ แต่จะเห็น แสงสว่างลำไรจับขอบฟ้าแล้ว นะ ที่ขอบฟ้าก็จะมีแสงสีส้ม ขึ้นมาแล้วครับ ด้านล่างก็จะเป็นเป็นหมอกอยู่ นะฮะณจุดสุดยอดของภูเรือ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ อ่า เราขึ้นมาอยู่บนเนี้ยประมาณหกโมง นะ เกือบหกโมงนิดหน่อย ก็ จะให้ดูว่าแสงอาทิตย์ใกล้จะมาแล้วคุณผู้ชม จะเริ่มมานะคะ แต่ว่ายังมาไม่เต็ม เริ่มเห็นดวงอาทิตย์นิดๆ คุณผู้ชมจะเห็นนะ ลองเอากล้องจับไปเห็นไหมเนาะ คือโค้งด้านบนของดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นมาแล้วอะ คุณผู้ชม ประมาณหกโมงสามสิบห้า เดี๋ยวดูซิว่าเต็มๆอ่ะจะจะประมาณกี่โมง มาแล้วโผล่มานิดนึงแล้วเห็นไหม
แพรมมาแล้ว แพรมมาแล้ว
นิดนึงนิดนึงอุ้ยแต่ขึ้นเร็วมากเลยนะ ขึ้นเร็วมากเลยนะคุณผู้ชม
อ่ะดูให้ดีนะ
อ่า คุณผู้ชมคอยดูนะ
เห็นไหม
อุ้ยเกือบครึ่งดวงแล้ว
หนึ่งในหนึ่งในอะไรหนึ่งในสี่
อ่า
หนึ่งในสี่แล้วเอามาดูแล้วนี่คือคือความเร็วในการหมุนของโลกนะโลกหมุน รอบตัวเองนะเร็วมากเลยเห็นไหมครับแป๊บเดียวดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมา เกือบครึ่งแล้ว
สวยมากเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวประพรขอเก็บภาพภาพนิ่งนิดนึงสวยมากสวยมาก สวยคุณผู้ชมขึ้นมาเร็วมากเลย
เกือบครึ่งดวงแล้ว
ตรงนี้ ดูซิว่าจะเต็มตอนประมาณกี่กี่โมง อุ้ยเกือบเต็มดวงแล้วใช้เวลาไม่ถึงห้านาที สองนาทีผ่านไป
โลกหมุนรอบตัวเองเร็วมากเลย
สองนาทีผ่านไป อีกส่วนเดียวเอง
ยังไม่ ยังไม่ถึงสองนาที อ่ะสองนาทีพอดีแล้ว
นะสองนาทีใช้เวลาประมาณสามนาทีนะ เต็มดวง คุณผู้ชมสวยมาก
ครึ่งครึ่งดวงกว่าแล้ว ครึ่งดวงกว่าแล้ว วันนี้เรามาชมดวงอาทิตย์ขึ้นที่ยอดภูเรือ ใช้เวลาเท่าไหร่เอ่ย สองนาทียี่สิบแปดวิ
จะเต็มแล้วจะเต็ม
ส่วนข้างล่างเนี่ยทะเลหมอกก็ยังไม่ค่อยมีนะวันนี้นะ
วันนี้มันสิบกว่าไง
เออ มันสิบหกองศาเลยไม่ไม่
อุณห อุณหภูมิสองหลักไม่ไม่เจอหมอก
ไม่มี ไม่มีทะเลหมอกสักเท่าไหร่ ก็เป็นหมอกแบบหมอกทั่วๆไปอะนะ เหมือนหมอกในหุบเขาทั่วๆไป แต่ไม่ มันไม่ ไม่หนาแน่นเป็นทะเลอะ เต็มดวงแล้วนะครับ สามนาทีประมาณสามนาที ห้าหก สองห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สามนาที นะฮะ ประมาณสามนาทีนะครับ ดวงอาทิตย์จะขึ้นมาเต็มดวงเลยจากที่โผล่มา แพรมแรมมาแล้วก็เต็มแล้วนะฮะ โอเค อาทิตย์ขึ้นแล้ว
อ่า
อ่า นี่เราลอง เราดูบรรยากาศข้างล่างนะฮะ หมอกก็เป็นหมอกทั่วไปนะ ไม่มีทะเลนะ ดูบรรยากาศด้านทิศอะไรเนี่ย ทิศเหนือ อ้าว ป้าพรไปถ่ายรูปบัวตองเล่นซะแล้ว
<laughs> จะถ่ายบัวตอง หาบัวตองสวยๆไม่เจอเลย เพราะบัวตองมันโรยมาแล้ว
มันโรยแล้วไง มันโรยมาแล้ว
เออ คุณผู้ชมว่าไหม ดอกบัวตองก็คือดอกทานตะวันมินิ <chuckles>
เป็นทานตะวันป่าเนาะ
เออ ใช่ มันจะเล็กกว่าทานตะวันใช่ไหม แต่ว่ามันลักษณะคล้ายกับทานตะวันเลยคุณผู้ชม แต่มันเป็นมินิเล็กกว่า สวยดีนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่โรย
อ่ะลองดูนะ ยัง ยังพอเหลือให้เห็นอยู่ประมาณสักสิบยี่สิบดอกเนี่ย
อ่า ใคร ใครยังไม่เคยเห็นดอกบัวตองนะคะ แต่คนเคยเห็นแล้วก็ดูอีกนะ
นี่คือบรรยากาศบนยอดภูเรือนะครับ ดูบรรยากาศแล้วมาดู มาดูนักท่องเที่ยวกันบ้าง มากมาย เห็นไหมครับ มากมาย นะ บันทึกภาพกัน นะ บันทึกภาพที่ป้ายนะฮะ จุดสูงสุดของภูเรือนะครับ ฮะ
สังเกตว่าหลังป้ายนี่ไม่ว่างเลยนะคะ
หลังป้ายไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้
คิวคิวถ่ายรูปไม่ว่างเลยนะคะ <chuckles>
คิวยาวมากเลย นะฮะ
ป้าพรนั่งมาพักนึงแล้วยังถ่ายไม่ได้เลย
ดวงอาทิตย์แสงจ้าแล้วนะครับ แสงจ้าแล้ว
คุณผู้ชมคะ ดวงอาทิตย์ได้ขึ้นเต็มดวงส่องแสงสว่างเต็มที่แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ หกโมงสี่สิบห้านะคะ จะแสงสว่างเต็มเลย แล้วก็นี่คือบรรยากาศรอบๆของภูเรือนะคะ อ่า วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนยังเยอะอยู่ มันเป็น
ดูด้านบนก่อนไหม
มันเป็นวันสุดท้ายของช่วงวันหยุดยาว
ด้านบนก่อน อ่ะดูบริเวณที่ยอด
อันนี้คือด้านบนอันนั้นมีพระพุทธรูป
ยอดสูงสุดของภูเรือนะ
อืม มีพระ
อ่านี่พระพุทธรูป มีคนไปกราบพระพุทธรูปแล้วก็ถ่าย ถ่ายรูปบนจุดสูงสุด ด้านหลังพระพุทธรูป
อืมอืม มาเช็คอินที่จุดที่ป้ายนะคะ
อ่าที่ป้าย
แล้วก็
อ่าแล้วดูรอบๆเนาะ
อืม ดูรอบๆเลย ก็บรรยากาศดีนะคะคุณผู้ชมเช้าๆ
น่าสังเกตอย่างหนึ่งว่าอะไรรู้ไหม ทุกคนที่มาเนี่ยมีกล้องทุกคนเลย
<laughs> ไม่มีกล้อง ถ้าไม่ได้ถ่ายถือว่าพลาด
นะ
ถ้าไม่ถ่ายถือว่าพลาด
มี อ่ามีกล้องทุกคนเลยนะเนี่ย
ดอกไม้นี่สวยมาก
พลาสติกเปล่าเนี่ย ของจริงเหรอ บนยอดภูเรือเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวบรรยากาศมีแต่ความสุขนะครับ ทุกคนที่มามีแต่ความสุขสดชื่นนะฮะ นะครับทุกคนมีแต่รอยยิ้ม นะฮะบรรยากาศแห่งความสุขสดชื่นบนยอดภูเรือ ที่อุณหภูมิ สิบหก องศากำลังสบายๆ
ดอกไม้สวยมากเลยนะ ดอกไม้อะ <laughs> ดอกไม้
<laughs> วันนี้ป้าพรตื่นเต้นเป็นพิเศษ เจอดอกไม้ เจอกระหล่ำปลีด้วย
อืม ดอกไม้สวยอะ
เห็นไหมครับทุกคนที่อยู่บนยอดภูเรือมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขเห็นไหมครับ นี่ครับบรรยากาศแห่งความสุขบนภูเรือ
โอ้ย คุณผู้ชม มันเป็นทางเทอะ <laughs> เดินลำบากเดินไม่ดีเซ
พื้นเอียงพื้นมันเอียงนะครับมันเป็น มันเป็น พื้นที่เชิงเขานะ เนี่ยพื้นมันต่างระดับ ผักเสี้ยน
ชื่อ
<laughs>
เรียกเขาจะเสียชื่อเขาเป็น
ผักเสี้ยนผักเสี้ยนหลากสี
เขาเป็นดอกไม้ต่างประเทศ
เนี่ยมัน
น่าจะ
อืม
โอ๊ย
ผักเสี้ยนหลากสีนี่แหละ
ไม่รู้ ไม่รู้ชื่ออะไร
<laughs>
แล้วก็อันนู้นน่าจะเป็นคริสต์มาสใช่ปะ แดงๆอะ
น่าจะใช่นะ
อันนี้คล้ายๆดอกผักบุ้งแต่มันชื่อดอกอะไรไม่รู้
อ่ะอันนี้คือดอกไม้บนภูเรือนะครับ
เออ
อ่าดูที่ลานจอดรถแล้วมันมีมีป้ายภูเรืออีกที่หนึ่งนี่ไงป้ายข้างล่างเนี่ย ป้ายเช็คอินเนี่ย
ป้ายไม่ป้ายไม่ว่างนะคุณผู้ชม
<laughs>
<laughs> ทุกคนก็ไม่ว่างงั้นเลย
โอ้เข้าคิวกันทำอะไรเนี่ยเข้าคิวกันนั่งรถกลับ
ใช่โห มาเลย ดูแถวดูแถวก่อน ดูแถว แถวเข้าคิวไปละ
เข้าเข้าคิวนั่งรถกลับยาวมากนะครับยาวมาก
ไป
อันนี้ป้ายนี้ป้ายนี้
ป้ายนี้ไม่เห็น
นี่ไงนี่ไงเห็นนี่ไงอ่ะ
อืม
ให้เพื่อนๆได้ชมหน่อยว่าอันนี้เป็นป้ายเช็คอินอีกที่หนึ่งแต่เป็นจุดด้านล่างนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาถึงตรงนี้เราถ่ายได้
จุดด้านล่างอ่ะ
เราไปเอาคิวก่อน ยาวมาก เรากำลังจะไปขึ้นรถสองแถวนะคะลงจากยอดภูเรือนะคะไปที่ลานจอดรถค่าโดยสารก็คนละสิบบาทเหมือนตอนเราขาขึ้นนั่นแหละค่ะขึ้นสิบบาทลงสิบบาทค่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวบนภูเรือนี้เข้าคิว นั่งรถกลับกันหมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ดูนะอุณหภูมิสิบหกองศามันก็เลยไม่มีหมอกนะฮะ เนี่ยตอนนี้ เข้าคิวกลับไปเป็นแถวแล้วนะฮะกลับหมดแล้วนะฮะ ด้านนี้หมดแล้วโล่งแล้วนะครับเมื่อกี้นักท่องเที่ยวเต็มเลยตอนนี้โล่งหมดแล้ว ทุกคนเข้าเข้าแถวแล้วนะครับเข้าแถวกลับ เตรียมลงข้างล่างกันแล้วนะครับ รถสองแถวทยอยขึ้นมารับนะคนขึ้นจะน้อยแล้วนะครับตอนนี้
ก็ยังก็ยังมีขึ้นอยู่แต่ก็ไม่เยอะ
คนลง ยังมีขึ้นบ้างเล็กน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นลงทั้งหมดนะครับ ขึ้นคันนี้คันหนึ่งเรามาคันนี้นะครับตัดแบ่งมาคันนี้ อ่ะ ปั๊บขึ้นสองแถวแล้วลงไปข้างล่างกันนะครับ สมาชิกก็ตามตามกันมานะครับ
คุณผู้ชมคะเราลงมาถึงลานจอดรถแล้วนะคะ
อันนี้มาดูบรรยากาศยามยามยามเช้า
ก็ <laughs> มามาตอนที่เราขึ้นไปมันยังมืดอยู่นะ
มันยังมืดอยู่ตอนนี้สว่างแล้ว
แต่ตอนนี้สว่างแล้วคนเยอะมากอ่ะ คนเยอะ
ดูลานจอดรถนี่ ไป ไปดูตลาดไปแต่เรารถเราคนเต็มยัง
เราไป ไม่รู้เหมือนกัน เราเลขอะไรนะ
เลขเก้า รถเบอร์เก้าเรียกแล้วไปแล้วนะครับ